สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า <laughs> วันนี้ยายตาได้ตำบักฮวงจ้าตำบักฮวงเผ็ดเผ็ดปลาแดกคือเก่าแล้วก็ผัก แล้วก็ปิ้งปลาหลด นี่เลยให้ไรปิ้งปลาหลดปิ้งปลาหลดจ้า ปลาหลดสดปิ้งปลาหลดโอ้ย อันจะเป็นลมคักเหมือนมากินอยู่ข้างบ้านหลังบ้าน ข้างบ้าน มันลมเริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้วจ้าก็พัทยาเป็นเย็นๆมา2 มื้อแล้วนะ ก็ข้าวเหนียวสารคาม <laughs> อยากกินตำบักฮุงจ้ะมีปลาหลดสดเลยนี่ ปิ้งแบบธรรมชาติอีหลีเลย อันผูกก็เอาอัน ใบไอ้นี่ใบตะไคร้มัดเอา เนื้อตามมากินปลาหลด เนี่ยปลาหลดแห้งปลาหลดสดอยู่พอปานนี้แหละจ้ะ เอาออกไปก่อนยังกินง่าย ปลาหลดหอมหอม ปิ้งมันจังแซ่บ มัน เบิ่งตัวใหญ่ๆ <laughs> ผักก็อยู่สวนคือเก่าจ้ะแต่ว่าผักกันจองนี่ได้ซื้อมาอยู่เมื่อวาน10 บาท ตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บมันเผ็ดอยากกินเผ็ดเผ็ด พริกใส่หลายคัก ปลาหลด ออกจากไม้มาซะ ผักชะอมผักกระถินจ้ะ ซื้อปลาแดกกัน โอ้ยนัวปลาแดก จ้ะคำปลาแดกยายตา
ว้าว
ว้าวส่วนน้ำตำบักหุ่งกินเหมือนมาปิ้งหลายแต่ปลาหลดย่านได้อิ่ม ปลาแดกมาก็กิน <laughs> เผ็ดตายบ่เอาเรื่องอีกแล้ว ตำใส่ใบกระเทียมนำจ้ะ แซ่บๆ แต่เพิ่นปลูกไว้หลังบ้าน ใบกระเทียม หอม สิว่ายายตาเป็นบ้า ฮู้จักเผ็ดก็ ฮู้จักว่ามันเผ็ดอยู่ก็สิกินเนาะ <laughs> ของมันมักจ้า ว่าเผ็ดมันก็บ่แซ่บ <laughs> คำตำบักหุ่งกับพริก <laughs> ตอนปลาแดก เผ็ดแม่กิน บักพริกยายตาใส่จัก 80 หน่วยพุ้นละจ้า มื้อเช้า <laughs> ตอนปลาแดก มันปลาหลด โอ้ย เผ็ด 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 น้ำดื่มแมมมอธช่วยด้วย พอแล้วจ้า อิ่มไปบ่ไหวแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ย น้ำดื่มบริสุทธิ์ น้ำดื่มแมมมอธค่ะ โอ้ย มีแฮงบัดเนี่ย อิ่มแล้วจ้า <laughs> เผ็ดได้เผ็ดเผ็ดแล้วกิน กินอย่าเหมือด ทั้งกินทั้งซด ทั้งเผ็ด น้ำตากะแตก จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาแหน่เด้อ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ